พระนางมาจู่เนี่ย มีชื่อเดิมว่ามาจู่แซ่หลิน โดยเรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อพระนางมาจู่เนี่ยอายุได้ยี่สิบเจ็ดปี ก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นก็คือ พระนางมาจู่เนี่ยนั่งดับขันตัวเอง ในวันเกิดของพระนางเองเลย ก็คือเหมือนนั่งนอนหรือว่าอะไรอยู่แล้วก็สิ้นชีพไปในวันเกิดปีที่ยี่สิบเจ็ดของตัวเอง และการดับขันของนางเนี่ยก็ส่งกลิ่นหอมขจรไปไกลอีกแล้ว เหมือนตอนเกิดเลย แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยมาจู่ก็กลับมาปรากฏกายให้กับผู้คนได้พบเห็นอยู่แบบบ่อยมากๆ แล้วก็มักจะคอยช่วยเหลือ แล้วก็ให้พรแก่ผู้คนที่ไปพบเห็นนางด้วย จนกลายเป็นมีชื่อเสียงขึ้นมาในเรื่องของการประทานพร ผู้คนเนี่ยก็พากันไปเซ่นไหว้กันทั้งเมือง และเวลาเนี่ยก็ผ่านไปอีกหลายร้อยปี จนมาถึงในยุคของราชวงศ์ซ่ง ก็คือมีทูตของพระราชสำนักคนหนึ่งนามว่าลู่หยุนตี ได้พาคณะเดินทางกันไป เพื่อที่จะไปเกาะเกาหลี จนในช่วงที่กำลังจะผ่านบริเวณเหมยโจวเนี่ยก็เกิดคลื่นลมแรงขึ้นมา จนเรือเนี่ยเกือบจะล่มเลย แต่ทันใดนั้นเองเนี่ยก็มีรัศมีสาดส่องขึ้นมา ท่ามกลางคลื่นทะเลและสายฝน แล้วก็ปรากฏว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งช่วยถือหางเสือของเรืออย่างแข็งขันอยู่นานเลย จนเรือเนี่ยรอดพ้นจากพยันอันตรายได้ แล้วพอพายุสงบลงเนี่ยนางก็อันตรธานหายไป ก็เลยเป็นที่ตกตะลึงต่อผู้โดยสารมากๆ ทำให้ตอนที่กลับถึงเมืองหลวงเนี่ยท่านทูตก็ได้ไปกราบทูลฮ่องเต้ว่า ให้สถาปนาพระแม่มาจู่เป็นฟูเหยินหรือว่าท่านหญิง และได้สร้างศาลขึ้นมาที่เหมยโจวเพื่อเป็นการสักการะบูชา ในฐานะท่านหญิงมาจู่ผู้คุ้มครองการเดินทางตั้งแต่นั้นมา และหลังจากที่มีศาลของท่านหญิงมาจู่ขึ้นมาแล้วเนี่ยความเชื่อเรื่องพระแม่ผู้คุ้มครองก็แพร่หลายไปอย่างกว้างไกล และนางเนี่ยยังปรากฏตัวเพื่อคอยช่วยเหลือแล้วก็ทำคุณงามความดีต่อผู้คนอีกมากมายเลย ทั้งการบันดาลให้เกิดลมเพื่อขับไล่พวกโจรสลัดที่มาปล้นสะดมคนจีน มีการช่วยทัพหลวงเพื่อปราบโจรร้ายแล้วก็กบฏ แล้วในช่วงที่เกิดโรคระบาดใหญ่ขึ้นในแผ่นดินจีนเนี่ยพระแม่มาจู่เนี่ยก็มาบอกให้ชาวบ้านเนี่ยไปขุดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็กินเพื่อรักษาโรคได้อีกด้วย จนเวลาเนี่ยก็ผ่านมาถึงในช่วงสมัยราชวงศ์ชิง หรืออีกเจ็ดร้อยปีหลังจากตำนานพระแม่มาจู่เริ่มเป็นที่รู้จักเนี่ยพระนางเนี่ยก็ถูกเลื่อนขั้นขึ้นไป จากยศฟู่เหยินเมื่อกี้เนี่ยหรือว่าท่านหญิงเนี่ยก็กลายเป็นเทียนโฮ่หรือว่าเป็นพระราชินีแห่งสวรรค์ขึ้นมาเลย ซึ่งยศนี้ตำแหน่งนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นขั้นสูงสุดละเป็นขั้นสุดยอดของการเป็นเทพหรือว่าเป็นเทพีบนสวงสวรรค์แล้ว